เปิดภาพออกมาก็ อยู่ทงอยู่ท่าคือเก่าเด้อพี่น้อง สิมาอัปเดตอาการน้ำให้เบิ่ง ว่ามันเป็นจั่งใด หลังจากฝนตกแห้งแล้วก็น้ำขึ้นมาเบิ่งว่ามันได้ท่วมขึ้นหลายส่ำใดแล้วน้ำ น้ำเปล่าขึ้นพี่น้องเดี๋ยวนี้ ขึ้นประมาณนี้แล้วพี่น้องน้ำเปล่าเดี๋ยวไปให้เบิ่งน้ำเปล่า ไปเบิ่งน้ำเปล่ามันขึ้นหน่อยขึ้นหลายส่ำใด น้ำเปล่าขึ้นหลายแล้วอยู่นี่ ประมาณนี้นะพี่น้องเปล่าอะไร โอ้น้ำเปล่า เป็นได้น้ำขึ้นอีกบ่ ว่ามันขึ้นหน่อยขึ้นหลายส่ำใด ฮะ
ขนาดขี่อยู่มันยังให้เลี้ยหลุดไปได้
ไป
มันก็
เรียนลำใด
เลี้ยลำนี้เลี้ยวไหม
เรียพลาสติก เอ้า มันบ่ลมหรอกมันบ่ลมดอก
ลม
ฮะ
ลม
มันจมอยู่บ่
อืม
ถ้าน้ำลงมันถ้าน้ำเข้ามันเบิดแล้วมันหลุมลงเลยดิติ
เออ
โอ้
ถ้ามันวนอยู่สิลักษณะนี้มันก็ต้องบ่ทันออกพุ่น
เออ มัน
เข้าไป
บ่ไปกับเขาได้อุ้มนี่
นี่ล่ะเพราะว่ามันหันตะไคร้ลงมันมา
เออเออมันสิหมุนลงหันลงรวมลงก็ดิ
สังเกตว่าพระอีจกมันวนไปไหนเลี่ยต้องไปท่านั้น
เออ ไกลเติบอยู่ดิสัวสินั่น
นั่นเห็นบ่พระอีจกมันวนไปอยู่หั่น
โอ้
เลี่ยมันต้องอยู่บริเวณนี้
ตายที่ได้สักเลียมาอีกตัวน้ำขึ้นเด้อนี่
แต่ว่าเกิดมันแฉก็บ่ออกว่าหันสิได้เปรี้ยวน้ำมันเครื่องมาใส่
อาดมามื้อเช้านี่บ่เป็นสิ เออหม้องน้ำตนตก น้ำหม้องนี้ก็ ไหลลงเป่าจนว่าเป็นโศกเป็นนั้นเบิดนี่สะพานข้ามก็สิหลุดแล้ว นี่นั่นนะพี่น้องน้ำ อืม เพิ่นหาเลี้ยเพิ่นเลี้ยเพิ่นหล่ม เลี้ยเพิ่นน้ำหล่มออกไปบ่ไปทางใดบ่หาบ่เห็นมาซั่นเพิ่นว่า เลี้ยเพิ่นนกกระดุงเพิ่นเอาไว้พุ่นที่กระดุงเพิ่น น้ำขึ้นพี่น้องเบิ่งรถน้ำเปล่านี่เบิ่งน้ำไหลออก น้ำไหลจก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 เลยพี่น้องมาอัปเดตให้เบิ่ง หลังจากฝนตกแห้งตกหนัก น้ำล้นจากฝายตัวนี้ลงมาแล้วพี่น้องนี่ล้นจากสาสานี่ตัวนี้ ล้นลงมามันลงมาตะพูดเทิงผลแล้วมาล้นมาในนี่เต็มอ่างนี่แล้วก็ล้นออกมาปีเลย ล้นลงเปล่าล้วนๆแล้ว ลงน้ำ น้ำไหลเลยพี่น้อง น้ำ พี่น้องน้ำ น้ำเปล่าขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยไหลมาตกบัดมือบัดคืนมือนี่ ตกมาแต่มื้อเช้านี่จนว่า ว่าแต่เช้าอย่างนี้ น้ำขึ้นหลายแล้วพี่น้องคนไปเบิ่ง พี่น้องเมืองไทย บรรยากาศย่ำ ตอนแรงๆบ่ายสี่โมง สี่โมงห้าโมงเนี่ยพี่น้อง น้ำขึ้น หลายเติบแล้ว ส่วนเลี้ยตะกี้ผูกอยู่ทั้ง โคก มันขึ้นมาหอดเสีย สีน้ำ โอ้น้ำ น้ำขึ้นหลายเติบ พูดอะไรอยู่ทางคุณ น้ำน้ำเลี้ยวน้ำท่วมแล้วพี่น้องน้ำท่วมนี่แหละอัปเดตมันทั้งคนในเมือง นี่แหละบรรยากาศ บรรยากาศหนาฝนเป็นที่เราพี่น้องน้ำเปล่ามันกำลังจะขึ้นน้ำพุ่นเอเล่นี่พี่น้องคุณ เดี๋ยวไปใส่สิมีแต่ น้ำแดงมาแล้วพี่น้องน้ำแดง ปลาจะดงมันก็ถือ ฝนตก ช่วงนี้ฝนตก สามสี่มื้อเลี่ยนกันบ่ทันเศร้าจักเสีย น้ำขึ้นหลายแต่บางที นี่นี่สิย่านขาดอยู่พี่น้องมันหล่นมาแล้วนี่ แม่นบ่ขาดมันก็หล่นลงซี่ล่ะนี่ มันหล่นมันหล่นมาเบิดล่ะ หล่นมา ลงมาหาเปล่าเนี่ยลัดกันตรงนี้ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง นี่มาแรงตอนแรงๆเนี่ยพี่น้อง ป่าบ่ขึ้นบ่นี่ น้ำล้นพี่น้อง น้ำเปล่า ไหลหลากแล้วพี่น้องเอ้ยน้ำ เบิ่งว่าพี่น้องผมตัวลง มันขึ้นมาแต่นี่พี่น้อง นี่มันจะลัดวัดตะกี้ มันจะลัดวัดตะทั้งคู่สาตัวพุ่น น้ำไหลลงมาแต่ทั้งเทิง บ้านนี่มันล้น ล้นคู่เลยพี่น้องนี่คู่ คู่ฝายนี่ล้นลงมานี่ เบิ่งว่าพี่น้องมันไหล ไหลลวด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 ลงเลย ไหลลงไหลลง ไหลลงหาเปล่าเลย โอ้น้ำมาแต่ใส่กระดอกกระเลีย นี่พี่น้องเอ้ยน้ำเปล่าไหลแล้วน้ำเปล่าหลากแล้วน้ำแดงมาแล้ว มานี่พี่น้องเอ้ยน้ำเปล่า น้ำน้ำแดงน้ำน้ำขึ้นแล้วพี่น้อง คนก็ยกสะดุ้งแถวหลาย น้ำไหลแล้ว น้ำหลาก นานี่เป็นที่ละพี่น้องนาน้ำแดง นาเดือนแปดเดือนเก้ามันจะขึ้น เดือนเก้าเดือนสิบเดือนสิน้ำขึ้นเต็มแกงเลยเลยพี่น้อง น้ำเปล่าน้ำห้องเขายืนอยู่นี่สิท่วมบัดเลย น้ำเปล่ามาหอน้ำเดือนเก้าเดือนสิบมาแต่นี่ก็เริ่มมาแล้วพี่น้องพอฝนพายุเข้าช่วงสองสาม ลูกมานี่เขาขึ้นรวดๆเลยน้ำมื้อนี้ละขึ้นหลายน้ำ น้ำเปล่า แต่บางมื้อเช้าโน่นนี่สิเหลียบ่นี่ เพราะว่าน้ำมันเครื่องคนลงมาเพราะนี่เบิดอยู่มันขอดลงมาเรื่อยๆอยู่ เขาจะยกสะดุ้ง แอบแอบอยู่ ยกสะดุ้งเขาเจ้าได้อยู่บ่บ่ได้อยู่นะยกสะดุ้ง เขาเจ้าได้เป็นปลาสวาย สวายหลายยกสะดุ้ง อืมเป็นอะไรอยู่ เขาเจ้ายกสะดุ้ง แรงตกอีกอยู่ฝ่ามืดฝ่ามัวอยู่ อ๋อน้ำไหล มันพังไปแล้วต้นนี้ไหม มันโยดไปแล้วต้นนี้ อ๋อน้ำไหลพี่น้อง นี่น้ำไหลไหม น้ำไหลล้วนๆเลย รถรถมาซื้อบ่ รถเนื้อขาด อ่า ไฟโจกออกมาแตะพุ่นดีเนาะ ปาดบางนี้พังหมดแล้วมันนี่ไหม พังหมดแล้วไหม <laughs> โยดได้ไหมอย่างนี้ บุ้มมึงหันนี่ <laughs> จะได้ยับเบี้ยอีกนี่เนาะมันแรงเนาะ
อืม
คำว่ารัดโดนในปลานี่แรงขึ้นนี่ นี่เป็นใจอยู่นะปลาปลาใหญ่
เรือมันยางเวินก็สิเวินเขานี่
โลกพูดแล้วเรือ
ไปข้างนอกบ่ทันไปเย็น
สะดุ้งมานี่ละนี่
เบิ่งเจ้านี่แต่โดนๆมันไปไปไสบ่ได้นะ
เออมันเบื้อนอยู่นี่
เออ
โอ้ยเป่าลง ถ้ามันหอดดินนี่ มันเลือกดิพยาน มันมันตื่นที่เอาบ่ได้ดิ น้ำบ่น้ำบ่ตื่นดิน้ำเปล่าลงขนาด
ยังมาวนอยู่สิให้คักไป
อืม ถูกบ่
มันขี่ออกไปหันแล้วมันโดดลงเลย
ไว้น้ำมันวนเนาะ
เออ
น้ำวนมันก็
ถ้าโยนบ่ลงน้ำเลีย
ให้ตัวเรียบ่วนมันขี้ออกไปหยังล่ะ คนก็สร้าง น้ำมันแห้ง เป็นแต่ย่านแต่เนาะน้ำเนาะมันแม่นไหล
เรือนี่บ่ทันไปไสเย็น วนอยู่นี่
เออได้บ่ยาเราทางใดเนาะ ยกซี่มันเฮ็ดแนวก็ยกบ่ได้สะดุ้ง
บ่ล่ะ
<laughs> อันมองน้ำน้ำมันไหลน้ำมันขาดมาแต่พุ่นมันเลยนั่นมันเลยแห้งออกมาจาก
ก็สิว่ามันออกทางพุ่นกับปูมาแน่มันอ่อน
เออเออเออ
อ่อนปลายทางนั้น
เออ
เรืออยู่นี่อยู่ในวงเวิ้งนี่
เออเออบ่บ่บ่เกินนั้น แค่หลังนั้นหลังนั้นออกแค่มันออกเปล่า
น้ำบ่มาเพิ่มอีก
อันน้ำบ่มาเพิ่มอีกนี่สมันฝนเศร้าตก
แต่มันสงบแน่หาไม้มาตุ้มเอาโลด
มัน มันอยู่แล้วก็ หาเบิ่ง โอ้น้ำไหลเบิ่งที่น้ำไหลพยานไป เพิ่นเฮ็ดเลียเพิ่นล่ม เลียเพิ่นลงไปหม้องมันเวิ้นนี่นี่หม้องน้ำแห้งๆนี่ มันล่ม
ไปอันไหม
มันสิ ขี่ลงไปหา
บ่ได้เอาไว้แล้วก็ขี่ลงไปปลด สะดุ้งวะ
โอ้ยมันก็ บ่ได้แล้วเนาะมันก็ขาดมันก็นั่นไหลน้ำไหลแห้งสิมันยกบ่ได้ดอกสะดุ้ง <laughs> บาดมันล่มลงหั่นเลยเห็นบ่บาดนี้ โดดหนีเลยติคนบาดนี้
ก็โดด เที่ยงอยู่ไปคนลอยน้ำ
ไปน้ำน้ำพุ่นแล้วคนใครตัวมัน อันเจ้าของได้อยู่ ปาดน้ำนะพี่น้องเอ้ยน้ำท่วม น้ำเปล่าขึ้นคักแล้ว ลงมันไหลลงแบบ น้ำนี่พี่น้องผู้คนรถคนรถนั่นคุณเอเล่นี่ก็น้ำปลามาบัดเนี่ย คุณ น้ำ น้ำนี่ น้ำไหลแห้งอีหลี แต่ย่านนี่ดี ไหลเป็นหู้มาแต่ผุนโอ้ยมาแต่ผุนพี่น้องผุนหู้สาจะขาดอยู่นี่ ขาดคือมันขาดแล้วบ่ต้องผุน หู้สาทั้งผุนทั้งไฟโจกสุดๆมันจะไหลลงมาหอมนี่หอมนี่ หอมลงหวยลงมานี่เลยนี่เลย โอ้ ไหลแห้งอีหลีน้ำ ไหลหลาดหลาดเลย ตรงนี้พี่น้อง น้ำเนี่ย โอ้ ไหลหลวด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 ลงมาเลย หันใจไกลเลื่อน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  มาในเพิ่นขี่เรือไปนี้นี่ นี่หุ่นน้ำมึงน้ำโอ้จะในกาขี่ไปเรือไหมนี่ นี่เพิ่นได้ปลดสะดุ้งคนนี้สะดุ้งคนอยู่นี้
เฮ้ยก็ที่ออกเนี่ย
ปลดลงหัน
ไปต้นเนี่ย
สะดุ้งคนอยู่นี่ น้ำไหลละลายละลายเลยเป็นตาย่านมันนี่คือกล้าลงวะ คือกล้าขี่เรือไปพุ่นเป็นตาย่านปะนี่
อักเจเนี่ย
โอ้โห
ไปมัดแม่นไหม
<laughs> ก็ไปมัดไว้ไกลแต่ เป็นตาย่านพี่น้องน้ำมึงหลด น้ำไหลครับ น้ำไหล แห้งไหลคักอีหลีพี่น้องน้ำเปล่าขึ้นแล้ว น้ำแดงมาแล้วขาว ดำ ขุ่นเอเล่เลยน้ำน้ำเปล่ามามึงหลดพี่น้องเอ้ยคน ไหลโดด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 เลยเป็นตาย่านคักน้ำนี่ที่ละพี่น้องน้ำมันน้ำมาเป็นสิละน้ำมันมาเทิงเทิงมาสู่หมอง ฝนตกตัวถึงนี่ขึ้นมาเบิดน้ำน้ำเปล่าแล่นขึ้นดวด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 เลย อืมยามน้ำออกแกงเป็นตาย่านพี่น้องน้ำเปล่ายามน้ำไหลสิละน้ำไหลขึ้นมาใหม่สิมันไหลเป็นนะให้ อันนี้มันน้ำมันอยู่แท้ๆในเดือนสิบเอ็ดเก้าเดือนเดือนสิบเอ็ดสิบสองนี่ใครอยู่ว่ามันเป็นน้ำอยู่แล้ว อันนี้ใหม่ใหม่เดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบนี่น้ำสิไหลแห้งเลย ส่วนมันเต็มเอาทั้งใต้ส่วนที่อยู่ดันมันเท่าไหลนี่ ใช้เวลาโดนอยู่พี่น้อง พี่น้องพี่น้องเอ้ย ที่ที่เป็นอีสานบ้านนอกบ้านนา อยู่ใน ชนบทอีสานหากินน้ำลำเปล่า มันสิละพี่น้องอยากมาถ่ายทอด วิถีชีวิตให้พี่น้องเบิ่งมาถ่ายบรรยากาศ ยามเขาแล้งให้เบิ่ง พี่น้องเบิ่งประมาณนี้ล่ะพี่น้อง บรรยากาศ อากาศยามแล้งน้ำล้นคูนี่ล่ะ บ่ได้มาอัปเดตจักเที่ยแต่พัดน้ำฝนตกน้ำขึ้นเลยมาถ่าย อัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง น้ำก็ไหลลงนี่รวดๆนะ มึงน้ำเลยพี่น้อง ห้าโมงพี่น้อง ประมาณห้าโมงปลายละ ห้าโมงกว่าโมงนี้ก็หยดลงบัดแล้วตอน อันตรายอันตรายผู้สาจะขาดอะ ไปพี่น้อง คลิปนี้ก็ที่ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเมืองซ้ำนี่แหละพี่น้อง มาถ่ายบรรยากาศ อยู่ทงอยู่เปล่าให้เบิ่ง อัปเดตให้เบิ่งว่าน้ำเปล่ามันขึ้นหน่อยขึ้นหลายซ้ำใด โดนแล้วบ่ได้มาลงถ่าย คลิปอยู่เปล่าให้พี่น้องเบิ่ง คลิปนี้ก็ ก็มีเท่านี้แหละพี่น้องฝากพี่ฝากน้องไปซ้ำนี่ล่ะ คลิปหน้าจะพ้อกันไหมเด้อพี่น้อง ฝากติดตามพ่อใหญ่ย่อย กระนวนนี้ได้อพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ที่ฝากไว้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง